นี่แม่บอกกับคุณ วันนี้ฉันจะมาเสริมสวยบอกเพิ่น
มื้อนี้สิมาเสริมสวย
เออ สิมายืดผม
มายืดผมเนี่ย ยายเก่งอยู่บ่คะ
เออ ถามแล้วเบิ่งอยู่
ยายเก่งอยู่หั่นอยู่บ่
เออ กำลังสิฮอด ตรงไปเถอะ มาเสริมสวยค่ะ รถก็บ่ปิดให้เฮา เอิ้นกันนะแม่ เอิ้นแม่ เอิ้นร้านกันนะ พี่ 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 พี่
มังกร
เออ
มังกร อยู่บ่คะ
พี่ แท้ละทางเข้า พุ่น พุ่นทางเข้า พุ่น
ใจ คนก็บ่มีดอก
เออ
มันคือจังสิบ่รับ
เอา กายประตู พี่ พี่ ประตู
คือจังสิบ่รับแขกก็หรือว่าป่า
เลื่อน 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 สูดไปทางกลาง
โอ้ติ เออ โอ้ เดี๋ยวบอกให้เจ้างงมั้ง แล้วบ่รับข่อยเนาะ แล้วบ่ปาก
ร้านเสริมสวยคุณแม่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลิซ่า ลิซ่า ลิซ่าเด้นี่พี่น้องค่ะ แม่เจ้างามครับ นึกว่าแม่นอันนักร้องระดับโลก ลิซ่า เจ้าฮู้จักลิซ่าบ่
บ่
ฝากถึงลิซ่าหน่อย
จ้า
ลิซ่า ฉันสวยเหมือนเธอไหม บางสิ
จ้า
เว้าแม่ ลิซ่า
ลิซ่า
ฉันสวยไหม
ฉันสวยไหมจ้า
<laughs> ฝากถึงลิซ่าแล้วนะคะนี่ จ้า ฉันทำผมแบบเธอบางสิ
ฉันเฮ็ดผมแบบเธอ
เออ โอ้ ลิซ่า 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 โอ้ สวยจึ้งที่สุด คุณแม่โสวัสดิ์ 83 ปี กาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้ นอกจากไฟจะสุมอย่างเดียวนะคะ นี่รุ่นนี้นะคะ
จ้า
แม่นบ่แม่
จ้า แม่นค่ะ
เออ